โรงพยาบาลบางใหญ่ เป็นโรงพยาบาลชุมชนทุติยภูมิขนาด 90 เตียง ปัจจุบันเปิดให้บริการ 104 เตียง บริหารงานโดย นายแพทย์สรพันธ์ส่งเสริมพงษ์เพื่อจัดบริการประชาชนในพื้นที่รับผิดชอบ อำเภอบางใหญ่ พื้นที่บางส่วนของอำเภอบางกรวย อำเภอบางบัวทอง และพื้นที่รอยต่อกรุงเทพมหานคร เรามุ่งมั่นในการให้บริการที่เป็นเลิศ และมีคุณภาพมาตรฐานสูงสุด ใส่ใจในทุกขั้นตอน ทุกรายละเอียด และทุกความต้องการของผู้มารับบริการ ดังบริการด้วยใจ ปลอดภัยใฝ่เรียนรู้ ภายใน 3 ปี สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนนทบุรี ได้วางแผนยุทธศาสตร์ ให้เป็นโรงพยาบาล ขยายจากขนาด 90 เตียง เป็น 120 เตียง พัฒนาขึ้นเป็นศูนย์อุบัติเหตุระดับที่ 2 ลดความแออัดของโรงพยาบาลแม่ข่าย โรงพยาบาลบางใหญ่มีความมุ่งมั่นในการพัฒนาระบบให้บริการ และโครงสร้างพื้นฐานอย่างเต็มรูปแบบ เพื่อให้ผู้ป่วยได้รับการอุ่นใจกับความมุ่งมั่นที่ว่า โรงพยาบาลคุณภาพชั้นนำที่ชุมชนรักและศรัทธา